บอกฉันมาสิว่าคุณหญิงอยู่ที่ไหน บอกมา
อยู่วัดจ้า
วัด
จ้า
คือ เมื่อเช้าอะ มีคนเห็นศพหญิงอะลอยไปติดท่าน้ำหน้าวัด
คุณควรจะทำอะไรบ้างนะคุณสมศักดิ์ได้ยินไหมคุณควรจะทำอะไรบ้างนะ
นี่จะให้ผมทำยังไงแล้ว ผมถามคุณไปทั่วแล้วไม่มีใครเห็นเลยอ่ะ ผมว่าคุณหญิงจะกลับไปหาหมอแม่เธอก็ได้
นั่นสิคะคุณสาผู้หญิงเราเวลามีปัญหาก็ไม่พ้นกลับไปหาพ่อแม่
แต่ไม่มีใครอยู่เลยนะจ๊ะตอนที่ฉันไปอ่ะ
คุณบอกเองไม่ใช่หรือว่าเขาย้ายบ้านไปแล้ว บางทีคุณหญิงอาจจะแปลเขาด้วยก็ได้
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีสิ แต่คุณหญิงก็ควรจะบอกบ้างว่าไปไหน
แม่แป้นเกิดเรื่องใหญ่แล้วแม่แป้น
อุ้ยตายอะไรของแกฮะตาสุกอะไรของแกเกิดเรื่องอะไรฮะ เกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเนี้ยเขาเจอตัวกันแล้ว
ที่ไหนจริงๆเหรอที่ไหนล่ะเอาบอกมาสิแล้วถามทำไมไม่ตอบล่ะฮะ
ที่ไหนที่ไหนหนูลอตเตอรี่ที่ไหน ลอตเตอรี่ที่ไหนอยู่ไหน
ทีละคนฉันตอบไม่ถูก
โอ๊ย เร็วสิบอกฉันมาสิว่าคุณหญิงอยู่ที่ไหนบอกมา
อยู่วัดจ้า
วัด
จ้า
คือ เมื่อเช้าอะ มีคนเห็นศพหญิงอะลอยไปติดท่าน้ำหน้าวัด หลวงพ่อเลยให้เด็กอะลงไปเอาขึ้นมา แล้วคุ้นๆอะว่าหน้าเหมือนคนบ้านเรา หลวงพ่อก็เลยให้เปียกเรียกฉันไปดู ฉันก็ไม่อยากกระตกกระตากให้ตกใจ เลยแอบไปดูคนเดียว
แล้ว คุณหญิง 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 คุณหญิงของสา ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณหญิงถึงทิ้งสาไป ทำไม ทำไมคะ ทำไมต้องทิ้งสาไปด้วยทำไม คุณหญิงของสา หญิง
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหา เรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป